สวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับจ่าปลาซิ่งได้ ทอดปลาขาวสอยครับพี่น้องครับเนี่ย ปลาขาวสอยทอด บ่ได้ตากแดดเลยนะครับพี่น้องเนี่ยปลาสดเอาว่าบังทอดเลยนะครับ เนี่ยใส่ครับ ตำหมึกทั่วครับพี่น้องครับนี่เบิ้งครับ โอ้ย ตำถั่วฟักยาวบ้านเฮานี่แหละ โอ้ย เอา นี่ละ มา มาพี่น้องมา นี่ครับ ใส่กับข้าวเหนียวห่อนๆที่เราครับ มา เอา ข้าวเหนียวก็ตั้งเท่งนี่ละโต๊ะห้องบางไงเลยล่ะมา โอ้เขาคือห่อนเนี่ย เอา นี่พี่น้องมาเบิ่งเนี่ยตำบักหุ่งตำบักทั่วเฮาเนี่ย เบิ่งไกลๆครับเนี่ยคุยคำยังไงเลยเนี่ย อืม อืม อันนี้คือปลาสดครับพี่น้องครับเอามาบัง บังตัดลายกลางมัน มันกินได้เลยครับ อืม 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 ตักแตนทอดก็มี ผักก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง <coughs> จะ <coughs> หาปลาก็ต้องกินปลาพี่น้องครับ อืม ทอดกรอบๆอืม พอไหม อ่อนผดติดมือ อืม อืม ช่วงนี้ บ่เฮ็ดปลาแดดเดียวครับพี่น้อง เป็นปลาสด ปลาขาวเนี่ยมันเป็นปลาก้างครับพี่น้องปลาขาวหน้าหรือปลาขาวใสหรือปลาขาวกลมเนี่ย ผมอยากบอกพี่น้องว่าเวลาบัง บังให้ที่ๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย บังตัดกลางมัน ให้ที่เลย และกลางมันสิมุนไปเลย เวลาเราทอดกรอบเนี่ย มันสิบ่มีกลางครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นปลาปลาตะเพียน แถวบ้านผมเอิ้นปลาปากเนาะ ปลาตะเพียนปลาปากหรือปลาขาวหยังทั่วไปล่ะที่คิดว่าพี่น้องคิดว่ากลางมันหลายอ่ะ บังคือเพื่อนผมนี่ครับนี่หั่นที่ๆแบบเนี้ย มันสิตัดกลางมัน อืม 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 ใบผัก อืม มันพี่น้อง ทอดปลามันก็เข้ากันหยังแล้ว เข้ากันปานหยังแล้ว ทอดปลากับตำบักถั่ว อืม อืม ผักเหลือแปะซะยายจัน เหี่ยว อืม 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 หั่น บังทีที ตัดบ่มีก้างทอดกรอบๆ มีตำบักถั่ว คัก อืม กินได้หอนหัวพี่น้อง อืม หัวคุยใส่กับตำบักถั่วนี่ อืม กรอบมันกรอบ เขาก็ฮ้อนฮ้อน โอ้ย อืม งอมันกินอ่ะ มาป่า คุยใช่ อืม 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 ครับ